สวัสดีครับ พี่น้องชาวตำบลไร่ใต้ครับ มื้อนี้ได้เนื้อสวยๆ มาหาฝากครับมื้อนี้ กิโลบ่แพงครับ กิโล 200 ครับ บ่ว่าสิเป็นเนื้อต้ม เนื้อลาบ เนื้อลาย ลายน้อยลายใหญ่มีให้ครับ มื้อนี้พบกับหนิงอีสานบ้านนาครับ เป็นเช้าวันจันทร์ครับ มาขายบ่แพงครับ เนื้อส่วนไหนมันแซ่บ ส่วนไหนมันพลอย มาเลยครับเด้อ จัดให้ครับ อยากได้ตัวสด มีแต่สดๆ เบิดล่ะครับ อันนี้ บ่ว่าสิเป็นเนื้อลาย เนื้อสัน เนื้อลายน้อยลายใหญ่ครับ เนื้อต้ม เชิญครับ เชิญครับ มื้อแรกแหกหมานครับ สิมาถ่ายคลิป ลงช่องยูทูบครับ กะฝากกดตาม ฝากกดติดตามนำเลยครับเด้อ เบอร์ช่องหนิงบ้านนาครับ ช่องใหม่ๆ ครับ นี่ครับ เนื้อต้มงามๆ ครับ เนื้อเศษไปแล้วครับ เหลือหน่อยครับ ตัวนี้เนื้อก้อนเส้นครับ เนื้อสันกับไปเบิดแล้วครับ เหลือหน่อยๆ ครับ อ้าวครับ ราคาเนื้อทุกมื้อเนาะครับ เนาะ ก็แล้วแต่เขต แล้วแต่ตำบล แล้วแต่อำเภอครับ อยู่เขตผมขายนี่คือตำบลไร่ใต้นี่ กิโลละ 200 ครับ เพราะว่าคู่แข่งเยอะ เนื้อเศษ 100 กว่าบาทครับ เนื้อต้ม 100 ครับ มีเพี้ยขอดครับ มีดีเลยครับเด้อ เพี้ยต้มสุกก็มี บ่ว่าสิเป็นเพี้ยต้มสุกหลายครับ เพี้ยสด เพี้ยขอดก็มี แล้วแต่ผู้ต้องการครับ ต้องการแบบ ต้องการแบบใดก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้สิเอาครับ แล้วแต่ผู้สิมัก ต้องการเนื้อสันก็จัดให้ครับ เนื้อสัน ต้องการเนื้อสะโพก เนื้อก้อนแดง หรือสิเป็นเนื้อขาลาย ลายน้อย ลายใหญ่ มีให้ครับ มีให้ มีให้ตลอดครับ อยากรู้ว่าทางเขตอื่นเพิ่นขายส่ำนี้บ่ครับเนื้อ แต่ว่าอยู่นี่ขายโลละ 200 บาทครับ เป็นเนื้อใหม่ๆ งามๆ ครับ เนื้อสดทุกมื้อครับ สดทุกมื้อ ใหม่ทุกมื้อครับ บางมื้อมันก็โทรสั่งหลายครับ บางมื้อเพิ่นก็บ่โทรสั่ง ก็มาขายตามปกติทุกมื้อครับ มาตลาดบ้านไร่ ขายครับขาย เชิญแวะมาเลยครับเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเขตสังกัดอยู่ตำบลไร่ใต้ครับ ตลาดมีทุกมื้อครับ ตอนเช้า เชิญแวะเชิญมาเบิ่งครับ มาเลือกมาหากันได้ครับ แต่ละมื้อมีให้ครับ เอาครับ ขอบคุณครับ